ติ้ง สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณที่มาดูช่อง Bommie ครับ จริงๆ Bommie ตอนเด็กๆชอบกินนี่นะครับ อะไรนะอ่านยากนะครับไส้กรอกเวียนนานะครับโอเค เดี๋ยวจะ Bommie เอา sausage ไปอุ่นแล้วก็กินต่อนะครับ มาแล้วนะครับ ติ้ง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 สี่ชิ้นนะครับ โอเค Bommie วันนี้จะกินดื่มโซดานะครับ zero แคลอรี่ก็เลย Bommie ชอบกินโซดาสิงนะครับจริงๆ42 บาททำให้ Bommie มีความสุข Bommie อยากบอกว่า ทุกคนถ้ามีอาหารอะไรแนะนำ Bommie ก็ช่วยเขียนด้วยนะครับ Bommie พยายามกินนะครับ <coughs> แต่อาหารไม่เยอะๆนะครับ อาหารจริงๆรสชาติกลมๆนะครับ เดี๋ยว สุดท้ายนะครับ โอเค Bommie เพิ่งกินเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนช่วยฝากติดตามและฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ next clip โอเค ทุกคนฝันดีนะครับ 잘 자요. 안녕히 계세요.